สนับสนุนโดย
กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่า เขาบอกธุรกิจเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่สามีกับภรรยาได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันเนี่ย
ครับ
โอ้มันจะเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
หลายคู่นะฮะเขาบอกผมบอกอาจารย์เชื่อไหมพอมาทำงานด้วยกันไม่เคยทะเลาะกันเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องจริงป่ะฮะ
จริงครับ
ค่ะ
สาเหตุที่ไม่ทะเลาะกันเพราะอะไรครับ
เราพูดเรื่องเดียวกันแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้ววันๆหนึ่งเจอหน้ากันก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องหึงหวงเรื่องอะไรละมาคุยกันแต่เรื่องเป้าหมาย
ไม่เลย
ครับ
เรื่องธุรกิจ
ครับ
เรื่องลูกนะเรื่องความมั่นคงเรื่องอนาคต
ค่ะ
ครับ
จะว่าไปแล้วมันก็เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราเคยลองสรุปไหมครับว่าเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ ในการทำงานของเราเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนคุณจอยฮะ
ค่ะแค่รับความทำการทำงานของทีมงานเราเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการอบรมเรียนรู้สม่ำเสมอและความสม่ำเสมอของการทำงานภาคสนามค่ะอาจารย์
ครับ
ตรงนี้สำคัญมากใจคิดว่าคนเราเนี่ยไม่เก่งอยู่ที่การฝึกฝนถ้าเราทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำจนเคยเนี่ยความเคยชินตรงนี้จะทำให้เราเก่งเองนะคะ
ครับ นั่นก็คือทุกอย่างฝึกกันได้
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แรก
ค่ะ
ถ้าเรายอมรับว่าเราไม่เก่งเรื่องอะไร
ครับ
ค่ะ
เราก็มาพัฒนาซะแค่
ครับ
ค่ะ
นั้นเอง
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่รู้ว่าไม่เก่งก็ไม่เก่งอ่ะทำไม่ได้มันก็คือไม่เก่งถ้าอยู่อย่างนี้จะอยู่ที่เดิมนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คุณภูนะครับมีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
เคล็ดลับจริงๆนะครับ ในการทำงานปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เรียนรู้แบบนี้มาพอเราได้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้ก่อน
ครับ ครับ
พอเรามาเรียนรู้แล้วเราก็ต้องพาทีมงานเข้ามาเหมือนเราที่เราเรียนรู้
ครับ
ในการที่เราเข้ามาปุ๊บเราเรียนรู้เนี่ยแล้วเราไม่ออกไปหา
ครับ
ก็ไม่ได้คนเหล่านั้นเข้ามาใช่ไหมครับแต่เนี้ยเขาบอกว่าสิ่งตรงไหนที่มีแหล่งเรียนรู้ให้พาเข้ามาแล้วก็มา
ครับ
วางเป้าหมายร่วมกัน
เหมือนขุมทรัพย์ทางปัญญา
ใช่
ใช่ค่ะ
นะ
มาวางเป้าหมายร่วมกันว่าเราต้องการอะไรในชีวิต
ครับ
ก่อนครับ
ครับ
ว่าคนนี้ต้องการแค่นี้คนนี้ต้องการแค่นี้ตามระดับแล้วเราก็จะช่วยผลงานตามระดับที่เขาคิดไว้
ครับ ครับ
ครับนี่คือการทำงาน
ครับก็ต้องเรียกว่านั่นคือเคล็ดลับที่เกิดขึ้นอยากถามนิดนึงว่าถ้าให้พูดถึงท่านผู้ชมที่มีภรรยาทำกิฟฟารีนแต่ตัวเองเป็นสามีแต่ยังไม่ได้มาช่วยภรรยาทำสักทีคุณภูริศอยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมฮะ
ครับ ก็คือจริงๆนะครับก็ทั้งสามีและภรรยานะครับว่าในการที่ได้เปิดใจเข้ามาหนึ่งเขาบอกว่าก่อนที่จะเปิดใจใครได้ทั้งโลกขอให้เปิดใจ สามีก่อน
คู่ชีวิตก่อนใช่
ครับผม
ใช่ค่ะ
ไหมครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่สามารถเปิดใจสามีได้ไม่สามารถสำเร็จได้เลยในอาชีพนี้นะครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักที่ผมเลยต้องเปิดใจมา
ค่ะ
เข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้ครับ
ครับแล้วพอเข้ามาแล้วก็รู้สึกเข้าใจภรรยามากขึ้น
และ ครับผม
ครับ จากจุดเริ่มต้นนะจากท้องไร่ท้องนาจะว่ากันไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทั้งสมัยเราเป็นเด็กจนกระทั่งมาวันนี้เนี่ย
ค่ะ
กิฟฟารีนได้ให้อะไรกับครอบครัวของทั้งสองท่านบ้างทราบว่าโอ้โหมัน กว่าจะมีวันนี้คุณภูก็เคยรู้สึกน้อยใจในโชคชะตา
ครับผม
ค่ะ
นะคุณจอยเองก็มีความรู้สึกว่าตามหามาตลอดว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรามีรายได้ได้ใส่ส้นสูงเนี่ยผมยังจำได้สวยๆคืออะไรวันนี้ธุรกิจกิฟฟารีนได้ให้อะไรกับชีวิตครอบครัวทั้งสองท่านบ้างครับคุณจอย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ สิ่งแรกเลยเนี่ยเราก็มีบ้านอยู่นะคะ
อืม
มีสตางค์ส่งเด็กๆนะคะลูกๆได้เรียนโรงเรียนที่ดี
ครับ
นะคะเด็ก3คนเนี่ยก็มีความสุขเพราะเป็นความใฝ่ฝันของจอยเองตั้งแต่เด็กๆว่าเราอยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
ครับ
นะคะแม้ว่าจะยากดีมีจนเราจะอยู่ด้วยกันแต่ที่กิฟฟารีนเนี่ยต้องขอบคุณเขามากๆเลยที่กิฟฟารีนให้เราได้พร้อมทุกอย่าง
ครับ ครับ
ส่วนรถยนต์ในฝันเนี่ยคุณภูวิทย์นี่น่าจะเล่าได้ดีนะคะเพราะว่าใช้มาแล้ว
<laughs> เป็นไงครับชอบเครื่องยนต์
4-5 คัน ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ฮะเป็นไงฮะจากกิฟฟารีน
ตอนแรกนะครับก็บอกว่าหนึ่งมีความสุขกับการที่ลูกมาอยู่ด้วยก่อน
อืม
ที่เคยอยู่อา
ตอนเดิมเอาไปฝากคุณยายใช่ไหมที่
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
สุรินทร์ใช่
ใช่
ครับผม
ไหมฮะ
ค่ะ
เวลากลับมาทีเนี่ยก็ต้องน้ำตาตกใน
ครับ อืม
แล้วก็จะหนีลูกมาก็ต้องมาประมาณตอนตีสอง
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าลูกหลับหมดแล้ว
ครับ
พอกลับมาก็ด้วยน้ำตาตกในว่าทุกวันนี้เรา
คิดถึงลูกอ่ะ
ครับแล้วทุกวันนี้เราทำเพื่ออะไร
ค่ะ
ครับ
แล้วสำเร็จหรือยังครับถ้าวันนี้กิฟฟารีนสามารถทำให้ลูก แล้วก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันและมีความสุขอันนั้นผมจะตั้งใจทำ
ครับ
แล้ววันนี้ก็ได้ทำกิฟฟารีนแล้วก็จะขอบคุณกิฟฟารีนตลอดเวลาว่า
อืม
ลูกได้อยู่กับกิฟฟารีนแล้วก็จะบอกกับลูกว่ากิฟฟารีนนี่คืออนาคตของเรา
ครับ
เวลาพ่อแม่ไปทำกิฟฟารีนลูกจะไม่ร้องไห้ตามเลยเพราะว่ารู้ว่าอาชีพนี้คือต่อไปต้องเป็นของเขาครับ
ครับ อืม
ก็เลยให้เขารัก
คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเขาเหมือนมั่นใจว่าลูกตัวเองไม่ตกงานด้วยนะ
ค่ะใช่
ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตถ้าถามเมื่อกี้นี้ยังตอบด้วยว่าเรื่องแรกเรื่องลูกใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องรถนะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องรถแรงบันดาลใจมาตั้งแต่เด็กแล้วว่า
ครับ
ค่ะ
เราเป็นคนชอบรถแต่พอมาอยู่กิฟฟารีนกิฟฟารีนได้ตอบโจทย์ความฝันของคุณภูไหม
ครับ ครับ ตอบโจทย์มากเลยครับเพราะใฝ่ฝันของผมครั้งแรกก็คือ
ครับ
ถอยรถนิสสันป้ายแดงเลยครับ
ครับ
ในเงินดาวน์เนี่ยอยู่ที่200,000
อ่า
ตอนนั้นเพิ่งอายุ20กว่าๆเองเวลาเราเดินเข้าไปที่โชว์รูมเนี่ย เขาไม่มองเราเลยครับอาจารย์
อ่า
เขาเห็นเราเป็นใส่ชุดยูนิฟอร์มไปด้วยนะครับช่วงนั้นนะครับ
เขาคิดว่าอาจจะไม่ซื้อ
ไม่ซื้อว่าไปเดินเกะกะในโชว์รูมเขาหรือเปล่าแต่วันนั้นผมสามารถมีเงินไปต้อง200,000ที่จะไปดาวน์รถ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้รถคันนั้นมา1คัน
ครับ
มาอยู่อีก4ปีก็ได้โตโยต้ายาริสอีก1คัน
ครับ
นอกจากนั้นเสร็จสับเรียบร้อยตอนนี้ก็จะมาใฝ่ฝันนะครับเป็น4ประตูได้4ประตูมาอีก1คันครับ
ครับ
ก็มีความเป้าหมายว่าไอ้ความว่ารถเนี่ยจะไม่หยุดกับมันตรงนี้แหละครับ
ครับ
ก็ วางเป้าหมายว่าจะเอาปาเจโร่อีกหนึ่งคันก็ด้วย
ปีหน้า
อ่า
ความฝันที่อยากได้นะ
ค่ะ
เอา
ครับ
อืม
ไว้ใช้ทำงานด้วย
ใช่
ใช่ค่ะพอรถครอบครัว
นะครับก็ต้องบอกว่าเราพูดมากันทั้งหมดเนี่ยจะเรียนว่าทั้งสองท่านก็เป็นคนขยันทำมาหากินด้วย
ครับครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นคนที่ขยันซื้อของอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
ค่ะใช่
เพราะเราก็ต้อง
ใช่ครับ
ค่ะ
บริหารการเงินของเรานะฮะ
ใช่
ค่ะ
แรงบันดาลใจที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปในวันพรุ่งนี้ทั้งสองท่านอยู่ที่ตรงไหนแน่นอนที่สุดว่าส่วนหนึ่งเกิดจากลูกแต่อยากรู้ว่ามีแรงบันดาลใจอย่างอื่นอีกไหมฮะในการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ แรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือทีมงานค่ะ
ครับ
โดยส่วนมากทีมงานที่มาร่วมทำธุรกิจด้วยกันก็จะเป็นคนอีสานเหมือนกันเลยนะคะ
อ่า
เป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
นะคะ วันนี้เราได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างละ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขายังไม่ได้เหมือนเราเนี่ยก็คือภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องนำพาเขา
ครับ
นะคะ ให้เขาประสบความสำเร็จ ฉะนั้นแล้วในฐานะที่เราเป็นแม่ทีมที่มาก่อน เพราะว่า upline ของจอยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะ
ครับ
เราก็ตั้งใจว่าเราจะดูแลพวกเขาเนี่ยให้เขาประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดนะคะเราจะร่วมไปด้วยกัน
ครับ นั่นก็คือเป็นแรงบันดาลใจอยู่ที่คนอื่นละอยู่ที่ทีมงานละเป้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
หมายต่อไปที่เราวางไว้ในอนาคตฮะคุณภูครับวางเป้าหมายไว้ยังไงในกิฟฟารีน
ครับ เป้าหมายระยะสั้นเนี่ยนะครับก็ บอกกับทีมงานในการประชุมนะครับว่าเราต้องไปโอซาก้าด้วยกันก่อนอันนี้คือเป้าหมายแรก
ญี่ปุ่น
ใช่
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็เลย list รายชื่อมาทั้งหมด6คน
ครับ
ที่จะทำงานร่วมกันนะครับอันนี้คือเป้าหมายแรก
ครับ
แล้วเป้าหมายที่2ก็คือว่าถ้าเราหยุดการแข่งขันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็น่าจะได้ขึ้น9ตำแหน่งผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise อันนี้คือ
จ้ะ
ครับผม
เป้าหมายต่อไปครับ
ครับ มาถึงวันนี้แล้วอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่ทำให้ชีวิตของเราทั้งสองคนเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่ามีทั้งความสุข
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีทั้งความสำเร็จฮะ
ค่ะ ขอบคุณท่านแรกเลยเนี่ยก็ต้องเป็นคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีเสมอ
ครับ
เพราะวันนี้ตัวจอยเองเนี่ยไม่ได้มีคุณแม่แล้วนะคะ
อืม
ส่วนคุณพ่อคุณแม่คุณภูวิทย์ก็ไม่มีนะคะ ก็จะมีคุณพ่อเป็นกำลังใจให้ คุณพ่อจะโทรมาบอกเสมอว่าลูกอะเก่ง
ครับ
นะคะ ลูกเป็นคนที่มีความมั่นใจลูกเก่ง ลูกทำได้อยู่แล้วทุกอย่างนะคะ
ครับ ครับ
บอกกับคุณพ่อว่าคุณพ่ออีกหนึ่งที่นั่งของโอซาก้าเนี่ยหนูเตรียมให้คุณพ่อนะ คุณพ่อบอกทำมาเลยลูกพ่อเต็มที่นะคะ
อ่า
อันนี้คือความสุขที่อยากให้นะคะ
ครับครับ
เสร็จแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือขอบคุณคุณศิรินันท์ฮารูนนะคะ
ครับ
เป็น sideline เป็นพี่นะคะ เราเป็นพี่เป็นพาราไดซ์ในสายงานของลุงยุทธเช่นกัน แต่ว่าพี่เขาเนี่ยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในทีมงานของจอยเลย
ครับ
แต่ต้องบอกว่าพี่เขาเป็นคนที่มีน้ำใจค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนรักก็คือเหมือนรักน้อง อยากให้น้องประสบความสำเร็จ ก็คือจะดูแลหลายๆอย่าง
ครับ
จนวันนี้เราสองคนเนี่ยก็รู้วิธีการทำงานที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือพี่รัชนีคงสมบัติ
ครับ
นะคะ upline ท่านแรกที่นำพาให้พวกเราได้รู้จักกับธุรกิจของกิฟฟารีนนะคะ
ครับ ครับ ครับคุณภูล่ะครับอยากจะขอบคุณใครเพิ่มเติมไหมครับ
อยากจะขอบคุณก็คุณป้าสำอางละอเอี่ยมนะครับและคุณลุงวิรยุทธ์นะครับแล้วก็พี่เอ๋มหาพัฒศรีที่ทำให้เรารู้จักคำว่าธุรกิจ
ครับ ครับ ค ครับ
ปกติเราก็คิดว่าเป็นงานขายพอเข้ามาอยู่ในทีมงานของเขาอะนะครับในทีมงานของเขาเนี่ยจะมีคนเก่งมากเลยแล้วก็ทำให้เรามีความคิดที่ดี
อืม ครับ
ค่ะ
คิดผ่านนะเนี่ยครับ
ครับ
ก็ขอบคุณสองท่านนะครับ
ครับถ้ามีท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจทำกิฟฟารีน
ค่ะ
ครับ
อาจจะด้วยเพราะยังมองไม่เห็น
ค่ะ
ลักษณะของงาน
ค่ะ
หรือยังไม่มั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
คุณจอยมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ค่ะถ้าอยากมองว่าถ้าท่านใดที่ยังมองไม่เห็นโอกาสในธุรกิจกิฟฟารีนอยากให้มาสำรวจตัวเราเองนะคะว่าครอบครัวของเราณวันนี้งานที่เราทำอยู่ทำให้ตอบโจทย์ในชีวิตของเราได้ไหมสามารถที่จะสานฝันให้ลูกให้ครอบครัวได้หรือเปล่าแต่ถ้าว่างานที่ยังทำอยู่เนี่ยให้ไม่ได้
ครับ ครับ
เราอย่ายอมรับกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ค่ะขอให้แค่เราปรับเปลี่ยนแค่เราเปลี่ยนสักนิดนึงแต่ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นทุกๆคนที่อยู่กับเราที่เรารักจะมีความสุขในธุรกิจกิฟฟารีนค่ะ
ครับ ครับ ครับนั่นก็ถือได้ว่าธุรกิจนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเราเปิดใจ
ค่ะ
ยอมรับโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ที่มาอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะพบกับทางออกนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เหมือนอย่างที่ทีมงานทราบว่ามีทีมงานหลายท่านแล้ว
ครับ
ที่
ทีมงานที่เติบโตและประสบความสำเร็จแบบเรานี่มีเยอะไหมฮะ
มีเยอะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ4-5รหัสที่จะตาม
อ่า
มานะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ก็จ่ออยู่ที่จะเป็นพาราไดซ์เหมือนกัน
มีพาราไดซ์ไปแล้ว2ท่าน
ครับ โอ้โห
ค่ะ
อีกแป๊บเดียวก็จะขึ้นสู่ตำแหน่ง Exclusive แล้วนะครับ
ค่ะ แล้วก็มี Saturn มาด้วยกัน3สายนะคะ
ครับ
ใช่
ครับก็เติบโต
ครับผม
อย่างชนิดที่เรียกว่าโตกันทั้งทีม
ครับผม
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยทั้งสองท่านคงเป็นตัวอย่างของการที่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังคงมีลมหายใจและถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังคงมีความหวัง
ครับ
ค่ะ
การเปิดโอกาสให้ตัวเอง
ค่ะ
ได้ค้นพบกับสิ่งที่เรียกว่าไม่มีความเสี่ยง
ค่ะ
น่าจะเป็นทางออกหนึ่งที่
ครับ
เราน่าจะลองทำดูและทั้งสองท่านได้ตัดสินใจลองทำธุรกิจกิฟฟารีนแต่เมื่อลองแล้วครับก็ถือได้ว่ากิฟฟารีนนี่แหละคือหลักประกันอนาคตความมั่นคงของชีวิตครอบครัวทั้งสองท่านจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ยังไงต้องขอบคุณที่มาแบ่งปันเรื่องราวและประสบการณ์ดีๆให้เราฟังนะครับและวันนี้ทางรายการของเรานะครับก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ทั้งกับคุณจอยและคุณภูด้วยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองนะครับครั้งหน้ารายการของเราจะมีแขกรับเชิญเป็นท่านใดและแรงบันดาลใจดีๆจะเป็นอย่างไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับแต่วันนี้ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านคงต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ